นี่คือกับดักธรรมชาตินะครับผม อย่างดีเลย อันตรายสุดๆนะครับเนี่ย นี่ เวลาเดินป่ากลางคืนน่ะพวกผมนี่ระแวงสุดๆเลยนะครับผม วันนี้ก็เดินสำรวจป่านะครับผมที่รอบๆเราอยู่นี่แหละ สังเกตดูว่า พื้นที่ที่เราอยู่เนี่ย มีสมุนไพรมีอะไรที่กินได้ไม่ได้นะครับผมพวกผมอยู่ป่าก็แบบนี้นะครับผม จะเดินสำรวจบริเวณที่เราอยู่สำรวจดูนะครับว่า ต้นไม้ หรือสมุนไพรหรือผลไม้ป่าไหนที่กินได้นะครับผม สังเกตเอา วันนี้ก็เดินขึ้นเขานะครับ นี่ อยู่บนเขาเลยครับผม เดินสำรวจภูมิประเทศ นี่เพื่อนๆอันนี้คือลูกเข็มป่านะครับผม นี่คือลูกอ่อนอยู่นะครับผม อยู่ป่าเนี่ย ลูกสุกนี่กินแก้กระหายได้นะครับผม จะออกสีแดงๆม่วงๆนะครับผมเนี่ย กินได้ อันนี้ก็ยังไม่สุกนะครับผม เดินมาเรื่อยๆนะครับ มาดูต้นเต่าร้างกันนะครับผมเพื่อนๆรู้จักต้นเต่าร้างไหมครับนี่เห็นไหม มีลูกด้วยนะครับผม นี่คือลูกเต่าร้างนะครับเพื่อนๆนี่ครับผม ต้นเต่าร้างเนี่ย เราสามารถเอามากินยอดอ่อนได้นะครับผม ต้องเป็นต้นที่ไม่มีลูกนะครับ เรามาตัดเอายอดอ่อนเหมือนกับ ตัดเอายอดมะพร้าวนะครับผม ตัดแล้วก็ปอกเอายอดมาแกงกินได้ครับเวลาอยู่ในป่า แต่ว่าลูกเขาเนี่ยกินไม่ได้นะครับเขาจะคัน ที่กินได้ก็จะเป็นสัตว์ป่านะครับผมสัตว์ป่าที่กินได้เพราะว่าเขามี ภูมิต้านทานนะครับ โดยเฉพาะ อีเห็นนะครับผม นี่อีเห็นชอบกินมากเลยนะครับผมต้องเป็นลูกสุกนะครับเนี่ย ถ้าลูกสุกนี่อีเห็นขึ้นไปกินเลยนะครับก็ชอบมากเลย เดินสำรวจป่าไปเรื่อยๆนะครับ เดินตามขอบเขาไปนะครับผมเพื่อนๆผมก็อยู่ข้างๆนี้แหละครับ อยู่บริเวณนี้แหละ ผมมาเจอรูอะไรสักอย่างนะครับผมเนี่ยนี่คือรูสัตว์ป่านะครับ ข้างในนี้เขาน่าจะเข้าออกประจำนะครับผมเห็นไหม นี่ น่าจะเป็นรูสัตว์ป่านะครับแต่เราไม่แน่ใจว่าเป็นสัตว์ป่าอะไร ดูจากลักษณะแล้ว เขาน่าจะอยู่นะครับเพราะว่าร่องรอยเขาเข้าออกบ่อยนะครับเนี่ย ทางเข้าทางออกโล่งเลยนะครับเตียนเลย นี่นะครับผม เราก็ไม่ทำอะไรนะครับผมเดินสำรวจไปเรื่อยๆ สังเกตได้เลยนะครับเวลาเราอยู่ป่าเนี่ยเราต้องสังเกต พื้นที่โดยรอบนะครับผมเห็นไหม อันนี้เป็นโพรงสัตว์นะครับผม แต่เราไม่แน่ใจว่าเป็นโพรงสัตว์อะไร อาจจะเป็นโพรงของงูก็ได้นะครับผม เขาจะ เลื้อยเข้าเลื้อยออกนะครับเนี่ยเห็นลักษณะไหมครับเนี่ย โพรงแบบเนี้ยจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ข้างในนะครับผมจะมีสัตว์อยู่ข้างในแหละ ดูจากลักษณะนะครับผมเนี่ยเห็นไหม รอยเข้าออกประจำนะครับเนี่ย แถวนี้ก็จะมีหมูป่าเยอะนะครับ ป่าล้วนๆเลย เห็นดอกไม้ในป่าไหมครับผม นี่สวยงามมากเลยนะครับผม ธรรมชาติเห็นไหม นี่ ผมจะให้ดูความอุดมสมบูรณ์นะครับของที่นี่ นี่เพื่อนๆเห็นหนอนไหมครับผม เห็นไหม เป็นหนอนธรรมชาตินะครับผมเนี่ย ถ้าเห็นแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องจับนะครับอันตรายนะครับเพราะว่าขนเขามีพิษนะครับเนี่ย จะทำให้คันให้แสบนะเนี่ย ดูลักษณะหนอนแล้วถ้าเห็นแล้ว ห้ามใช้มือเปล่าจับนะครับ ถ้าเจอเนี่ย ให้เอาไม้หรือใบไม้ให้เขาเกาะก็ได้นะครับผม เหมือนที่ผมจับเนี่ยจับแบบนี้ดูได้ ถ้าเราสัมผัสตัวเขาตรงๆเลยนะครับผมอันตรายมากเลยนะครับเพราะว่า ขนเขาเนี่ยจะมีพิษนะครับผม ขนเขาจะทำให้คัน หรือไม่ก็แสบนะครับ เห็นไหม สังเกตได้เลยถ้าเราเจอหนอนแบบนี้เนี่ย ขนเขาน่ะจะแสบจะคันนะครับผมห้ามสัมผัส โดยตรงนะครับผม ให้ใช้ใบไม้หรือไม้ก็ได้ให้เขาเกาะนะครับ เหมือนที่ผมทำนี่นะครับผม เอาปล่อยเขาไปไม่ทำอะไรนะครับ เอาไปเลย ธรรมชาตินะครับผม นี่ สวยงามมากๆครับ อยู่ป่านี่อันตรายรอบด้านสังเกตได้เลยนะครับผม น้ำนะครับเนี่ย อันตรายมากๆเลยถ้าปักเข้าไปเนี่ยรับรองปวดสุดยอดเลยนะครับผม อย่างยาวเลย เวลาอยู่ป่าก็ต้องรู้จักสังเกตนะครับเพื่อนๆเวลาเห็น ต้นไม้เห็น อะไรหลายๆชนิดหลายๆอย่างในป่านะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์เป็นแมลงมีพิษเนี่ยต้นไม้ด้วย นี่ครับผมไม่ใช่ดู เพื่อนๆเห็นต้นน้ำไหมครับเนี่ย อยู่ในป่าเนี่ย เวลาเราเดินนะครับผม กลางวันเนี่ยเราสังเกตง่ายมองง่ายนะครับ เพราะว่า กลางวันน่ะแสงสว่างเยอะ แต่ถ้าเป็นกลางคืนนะครับผมเพื่อนๆเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เดินเนี่ย เตะเข้านี่เต็มๆเลยนะครับ เนี่ย บาดทะลุกางเกงเลยนะครับ เนี่ย พวกผมเคยโดนหลายครั้งนะครับ อันตรายมากเลยหนามเนี่ย นี่คือกับดักธรรมชาตินะครับผม อย่างดีเลย อันตรายสุดๆนะครับเนี่ย นี่ เวลาเดินป่ากลางคืนน่ะพวกผมนี่ระแวงสุดๆเลยนะครับผม พวกผมเดินป่านี่ระวังที่สุดเลย เราจะให้ดูผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับผมในป่าเพื่อนๆนี่ผมจะให้ดู ผลไม้ป่านะครับนี่ เป็นผลไม้ที่แปลกมากเลยนะครับผม ผลไม้ทั่วไปจะมีลูกมีผลบนต้นนะครับผม แต่ผลไม้นี้แปลกมากนะเพื่อนๆนี่คือต้นเขานะครับผม นี่เห็นไหม นี่คือต้นเขา เขาจะไม่มีลูกบนต้นนะครับผม ลูกเขาเนี่ยจะมีอยู่ข้างล่างนะครับ เห็นไหม อยู่ติดโคนเขาเลยนะครับ เนี่ย นี่คือพื้นดิน อันนี้ก็คือลูกที่ออกนะครับผมเนี่ยเห็นไหม ผลไม้แบบเนี้ย เป็นผลไม้ป่านะครับผม สังเกตดูดีๆนะครับผม เป็นผลไม้ที่แปลกมาก แปลกยังไงรู้ไหมครับ ปกติถ้ามีผลไม้ติดดินอย่างเงี้ย สัตว์ป่าจะกินนะครับผมไม่เหลือ แต่นี่ ไม่มีสัตว์ป่ามาแตะต้องเลยนะครับ แสดงว่าผลไม้ชนิดเนี้ยมีพิษนะครับผม เห็นไหมเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นผลไม้อะไรนะครับ ไม่แน่ใจ แต่ว่าน่าจะเป็นผลไม้พิษนะครับ เพราะว่าไม่มี แมลงอะไรมากัดกินเลยนะครับผมเนี่ย ไม่มีเลย ปกติผลไม้ทั่วไปอ่ะจะมีลูกบนต้นนะครับผมบนกิ่ง แต่ผลไม้ชนิดเนี้ยจะมีลูกเฉพาะ ที่โคนเขาเท่านั้นนะครับ เห็นไหม เราจะขึ้นแต่ตรงโคนเขานะครับ ติดดินเลย แล้วที่แปลกก็คือว่า ผลไม้ชนิดนี้นะครับผม นี่ เขาไม่มีรอยแมลงกินเลยนะครับผมไม่มีรอยอะไรมากินเลย แสดงว่าผลไม้ชนิดนี้มีพิษนะครับเพื่อนๆเป็นผลไม้ที่อันตรายนะครับผม ถ้าเราเจอ ห้ามกินนะครับผม กินไม่ได้ ที่รู้ว่ากินได้ไม่ได้ก็สังเกตจากรอยของสัตว์นะครับ ที่เขาไม่กินเลย ถ้าหากว่าสัตว์เขากินได้เราก็กินได้นะครับผม ครับเดี๋ยวไปดูต้นอื่นนะครับผม อยู่ป่าเนี่ยต้องสังเกตเป็นนะครับผมต้นสมุนไพร มีเยอะนะครับเนี่ยโดยเฉพาะว่านค้างคาวดำเห็นไหมครับเพื่อน ต้นค้างคาวดำครับผมนี่เห็นไหมอันนี้คือต้นเขานะครับยังไม่มีดอก นี่ วันนี้จะพามารู้จักกับต้นขนุนป่านะครับผม เห็นไหมครับ ต้นที่สูงขึ้นไปนู่นนะครับผม ผมเก็บลูกเขามาให้ดูนะครับเพื่อน ลูกที่แห้งแล้วร่วงนะครับ เห็นไหมเนี่ย นี่ ต้นเขาก็นู่นนะครับ นู่น ที่เห็นนะครับผม นู่นปลายไม้เห็นไหม สูงๆ นู่นนะครับ ต้นใหญ่ นี่ลูกที่เขาร่วงลงมานะครับผม อันนี้ก็คือลูกที่แห้งแล้วนะครับผม นี่ อันนี้ก็คือ ลักษณะเขาน่าจะโดนหนอนเจาะนะครับ เขาก็เลยร่วงลงมา อันนี้ก็คือลูกที่ไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ถ้าลูกที่เขาสุกนะครับผม ลูกจะโตกว่านี้หน่อยนึงนะครับ เท่ากำปั้นมือเนี่ย เวลาสุกแล้วเขาจะร่วงลงมานะครับผม ร่วงลงมาแล้วก็แตกกระจายนะครับ ข้างในก็จะเป็นเม็ดเล็กๆ เหมือนเม็ดขนุนนะครับเนี่ย รสชาติจะหอม หอมละมุน หอมเหมือนขนุนนี่แหละ แต่ว่าจะหอมละมุนกว่านะครับ ส่วนมากอะสัตว์ป่าจะชอบกินนะครับ โดยเฉพาะหมูป่า อีเห็น กระรอก เม่นนะครับ หรือไม่ก็หนูนะครับ ชอบมากเลย เวลาร่วงลงมาแล้วเขาจะเก็บเม็ดกินนะครับเนี่ย เขายังไม่สุกนะครับผม ช่วงนี้ฤดูเขายังไม่สุกเต็มที่ แต่ถ้าเขาสุกเนี่ย เขาจะร่วงทั้งวันนะครับ แล้วก็จะมีกระรอกมีอะไรมากินนะครับผม รอยกินนี่เต็มต้นเลยนะครับผม อันนี้ก็คือลูกขนุนป่านะครับผม เห็นรอยกระรอกกินไหมครับ นี่เห็นไหม นี่ เขาแทะกินเกือบหมดแล้ว ร่วงลงมานะครับผม อยู่ป่าได้กินได้นะครับผม ลูกสุกเขาเนี่ยเก็บกินได้ รสชาติจะหอมๆ หวานๆ อมเปรี้ยวนะครับผม แล้วแต่บางต้น บางต้นก็อร่อยมากนะครับ บางต้นก็จะเปรี้ยวหน่อย แล้วแต่ นี่ เวลาเดินป่าก็สังเกตนะครับผม ต้องรู้จักสังเกตว่าผลไม้หรือต้นไม้ชนิดไหนที่กินได้นะครับผม ผลไม้ที่กินได้ไม่ได้ก็ต้องรู้จักสังเกตนะเพื่อนๆ สังเกตดูจากลักษณะเขานะครับ ว่าสัตว์ป่าเขากิน เขากินนะครับผม นั่นแหละ แล้วก็รสชาติด้วย ป่าเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผม มีเยอะเลยของที่กินได้ไม่ได้ ทั้งผลไม้ ทั้งต้นไม้ ทั้งเถาวัลย์ ทั้งหลายๆ อย่าง สมุนไพรทั้งนั้นนะครับผม วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ